สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับรถตู้ติดแก๊สระเบิดสี่แยกกลางเมืองนะครับลุกลามไหม้วอดสองคันหวิดโศกนาฏกรรมนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์แปดห้าศูนย์ น นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ พลตำรวจเอกอดิศักดิ์เทพสุสวรรณนะครับผู้กำกับ การสภ.เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้รับแจ้งเหตุแก๊สรถตู้โดยสารระเบิดที่กลางสี่แยกท่าวังนะครับตำบลท่าวัง อำเภอเมืองลุกลามไหม้ ลุกลามไฟไหม้รถยนต์กระบะที่จอดด้านหลังนะครับอย่างรุนแรง ขอให้ส่งเจ้าที่เข้าทำการช่วยเหลือด้วยรับแจ้งแล้วจึงประสานงานไปยังหน่วยดับเพลิงเทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับและหน่วยกู้ภัยต่างๆครับ เพื่อส่งเจ้าที่ดับเพลิงเข้าสกัดเพลิงอย่าง รีบเร่งนะครับ เมื่อไปถึงพบว่าที่เกิดเหตุอยู่กลางสี่แยกท่าวังนะครับซึ่งเป็นใจกลางเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ และย่าน และเป็นย่านเศรษฐกิจมีสถานประกอบการร้านค้าร้านทองครับเป็นจำนวนมากนะครับท่ามกลางความโกลาหลของเจ้าของร้านประกอบการนะครับ โดยพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้รถตู้โดยสารยี่ห้อโฟล์คสีเทาทะเบียนกไก่นหนูสาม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 นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ และรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซู สีเทาทะเบียนบอยไม้ยอยักษ์สามห้าสี่ศูนย์นะครับนครศรีธรรมราชนะครับอย่างรุนแรง จึงเร่งทำการฉีดสกัดเพลิงใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับเพลิงจึงสงบ หลังเข้าตรวจสอบพบว่าทรัพย์สินภายในรถยนต์ทั้งสองคันถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะ แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมีรถยนต์พลุกพล่านนะครับ ขณะที่รถตู้ ติดแก๊สจอดติดไฟแดงนะครับอยู่ที่สี่แยกท่าวังใจกลางเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ จู่ๆเกิดเสียงระเบิดดังมากนะครับ จากรถตู้ ก่อนมีเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงจนคนขับต้องกระโดดหนีเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับปรากฏว่าขณะเพลิงไหม้น้ำมันจากรถตู้รั่วไหลไปที่รถยนต์กระบะ ที่จอดติดไฟแดงอยู่ด้านหลังนะครับทำให้เพลิงลุกลามไหม้รถยนต์กระบะอีกคันนะครับ ขณะที่คนขับตกใจเปิดประตูรถวิ่งหลบหนีออกจากตัวรถ ได้อย่างหวุดหวิดครับจนในที่สุดรถได้ถูกเพลิงไหม้เสียหายรวมสองคันดังกล่าวนะครับ ส่วนสาเหตุเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากระบบแก๊สของรถตู้ขัดข้องทำให้เกิดระเบิดในที่สุดนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับ ที่บริเวณที่เกิดเหตุนั้น อยู่ใจกลางของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเกิดเหตุทำให้การจราจรติดขัดอย่างรุนแรงนะครับรถติดยาวเหยียดนะครับสร้างความหวาดหวั่นให้กับเจ้าของร้านค้านะครับ สถานประกอบการในย่านธุรกิจดังกล่าวเป็นอย่างมากซึ่งหากลุกลามไปมากกว่านั้นอาจจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับมีคลิปให้ดูนะครับ
เปิดไม่ได้แล้วครับระบบ
นี่ครับรถกระบะ สีเทาที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ โดยที่ไฟได้ลามมาจากรถตู้คันหน้านะครับ นี่รถตู้ที่เกิด รถตู้ที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ เป็นต้นต้นตัวต้นเพลิงครับ ใช้เวลาร่วม ยี่สิบ นาทีครับในการดับเพลิงครับ
เดี๋ยวน้ำโตมา